สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันศุกร์ ที่ 7 มีนาคม 2551 เมื่อวานได้พูดถึง <coughs> เรื่องความเมตตาปราณีของระบอบศักดินาไทยที่จริงแล้วเนี่ย มันก็เป็นกันทั่วโลกแล้วครับระบอบศักดินา เพียงแต่ว่าศักดินาประเทศอื่นๆนั้นเขายอมรับความจริง แต่ศักดินาประเทศไทยนี่ก็ยังโฆษณาชวนเชื่อกันไม่หยุดนะ มันเป็นปัญหาตรงนั้นมันกลายเป็นว่า อย่างที่ประกาศคณะราษฎร2475เขาบอกว่า แอบอ้างว่าตัวเองมีบุญคุณทั้งที่คนที่เลี้ยงดูประเทศนี้ ก็คือบรรพบุรุษของสามัญชน พ่อแม่เรานะครับคนที่เป็นคนไทยแท้ๆพ่อแม่เราเนี่ยเป็นไพร่เป็นสามัญชน เป็นยาจกวณิพกเป็นทาสเป็นลูกทาส เป็นคนสร้างประเทศนี้ครับ เพราะฉะนั้น สามัญชนหรือประชาชนราษฎรเป็นคนเลี้ยงดูประเทศนี้ และเป็นคนเลี้ยงดูศักดินาทั้งระบบ ศักดินามันไม่ได้เลี้ยงประชาชนนะครับประชาชนต่างหากที่เป็นคนเลี้ยงพวกศักดินา คนที่มีบุญคุณที่แท้จริงคือประชาชนไม่ใช่ศักดินา เพราะฉะนั้น พวกนักวิชาการฝ่ายศักดินาพยายามพูดบอกว่า กษัตริย์ของศักดินามีบุญคุณต่อประชาชน มีการให้ที่ดินมีการเลิกทาสอย่างโน้นอย่างนี้เป็นคุณงามความดี อันนี้ก็ต้องมองกันตามความเป็นจริงว่าประชาชนจริงๆมีที่ดินประมาณแค่5 ไร่ 5 ไร่เท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกว่า ถ้าดีหน่อยเป็นไพร่เลวก็มีสัก10 ไร่ คือมีเจ้านายคุ้มกะลาหัวคนส่วนใหญ่นี่ก็เป็นพวก เป็นอยู่ในเกณฑ์ยาจกวณิพกทาสลูกทาสส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นครับ ถ้าเป็นไพร่สามัญขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย เป็นพวกนักรบอกศึกมีเจ้านายคุ้มหัวก็มี10 ไร่ เป็นไพร่ราบทหารเดินเท้าก็15 ไร่ ถ้ามีครัวเป็นไพร่มีครัวคือสามารถไปคุมพวกไพร่จากที่อื่นมา เอามาเป็นครอบครัว20 คน30 คนก็จะเป็นไพร่มีครัวก็20 ไร่ ไพร่หัวงานหัวหน้างานก็คือ ประเภทกษัตริย์อยากจะทำอะไรก็เป็นหัวหน้างานโยธงโยธาดูแลทำถนนขุดคลอง ไพร่หัวงานก็มี25 ไร่ ถ้าเป็นหัวหน้าประชาชนนะครับเรียกว่า50ประชาชน10 หลังคาเรือนคล้ายๆเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็จะมีขึ้นอีก5 ไร่เป็น30อันนี้คือบันทึกที่เขา ไปตามหากันมาได้นะจากหลักฐานต่างๆทีนี้ไอ้ระบบของศักดินาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยนอกจากมีที่ดินน้อยไม่พอกิน ต้องเช่าบางครั้งต้องขายตัวเป็นทาส บางครั้งขายตัวไม่พอครับมีลูกมีเมียเอาลูกเมียไปขาย อย่างที่เราเคยดูสมัยก่อนรพีพรเขียน มีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องลูกทาส ตอนจบก็รู้สึกสำนึกบุญคุณในองค์พระปิยมหาราชทรงเลิกทาสว่ากันไป นายทาสใหญ่ที่สุดคือกษัตริย์นะครับ กษัตริย์คือนายทาสที่ใหญ่ที่สุดแต่ก็เขียนกันไปเป็นมาว่าเป็นพระมหากรุณาก็แล้วแต่จะมองแล้วแต่มุมมอง ทีนี้ไอ้การเอาเปรียบในสมัยศักดินาเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะที่ดินอย่างเดียว ที่ดินนี่ก็มีกันจำกัดแล้วเสร็จแล้วก็ต้องไปทำต้องไปเช่า ประชาชนก็เป็นคล้ายๆเป็นทาสแรงงานเนี่ย ถูกกฎหมายบังคับต้องส่งสวยทำสวยนะฮะ เกณฑ์แรง บางทีก็ต้องส่งเป็นเงินแทนถ้าไม่ไปทำนอกจากนี้ยังมีค่าเช่าดอกเบี้ย ค่าเช่าสมัยนู้นก็มโหฬารครับ จิตรภูมิศักดิ์บอกว่า ตามที่ปฏิบัติกันมาระเบียบค่าเช่าที่นา คือชาวบ้านก็ต้องเช่าที่นาเพราะว่า มีที่ส่วนใหญ่เฉลี่ยประชาชนทั่วไป ส่วนใหญ่ซึ่งยากไร้ก็มี5 ไร่ไม่พอกินครับ สมัยก่อนนี่ต้องรู้ว่าประชาชนมีน้อยแล้วที่ดินมันก็มีเท่าเดิมที่ดินมีเยอะครับ เพราะฉะนั้นเขาว่าขูดรีดเอาจาก แรง เอาประชาชนลงเป็นเขาเรียกว่าทาสติดที่ดินเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนการผลิตมันต้องอาศัยที่ดิน ประชาชนมีที่ดินไม่พอมีนิดหน่อยก็ต้องไปเช่า ถูกเขาเกณฑ์ ถูกเขารีดเอาค่าเช่า เก็บค่าเช่าประมาณ 30% ของผลที่ได้ สมัยหลังๆนะครับ ก็ปัจจุบันก็ยังดาดดื่นกันอยู่ ที่นาไร่หนึ่งนาอย่างดีสุดได้ผลระหว่าง 30-40 ถัง เสียค่าเช่าประมาณ10 ถัง ประมาณ 30% ครับถ้าหากว่าเป็นนาดีๆเนี่ย เก็บตามสัดส่วน ก็ มีการควบคุมค่าเช่าสมัย2ประกาศใช้12 ตุลา 2493กำหนดค่าเช่า นาที่ได้ข้าวเปลือก ปีหนึ่งไร่ละ40 ถังขึ้นไปเก็บไม่เกินไร่ละ10 ถัง แต่ในความเป็นจริงอันนั้นคือกฎหมาย อันนั้นคือกฎหมายในยุคปลายๆหลังๆนะครับในยุคที่ว่า ศักดินาเริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงในยุคปลายๆเริ่มจะหมดระบบทาสระบบศักดินา แต่เมื่อก่อนนี้อัตราค่าเช่าที่ใช้การแพร่หลายที่สุด คือค่าเช่า 50% เขาเรียกกัน ว่าการทำนาแบ่งครึ่ง ประเทศอื่นๆทั่วๆไปที่ระบบศักดินาเหมือนกันครับก็เรียกว่าทำนาแบ่งครึ่ง แม้แต่ประเทศจีนสมัยก่อนปลดแอกประเทศจีนก็เหมือนกันครับศักดินาสมัยมีฮ่องเต้ เจ้าของที่คือศักดินาเนี่ยพวกเจ้าพวกอ๋องทั้งหลายแหล่ ถ้าไทยก็พระพญา ถ้าเป็นฝรั่งก็พวกอัศวินทั้งหลายนี่แหละครับพวกเจ้าชงเจ้าชายเนี่ย ทำนาแบ่งครึ่ง ในสมัยศักดินากฎหมายได้ช่วยรักษาผลประโยชน์ชนชั้นเจ้าที่ดินเป็นอย่างดี เพราะถ้าผู้เช่าไม่มีค่าเช่าให้ตามกำหนดสัญญากฎหมายให้เกาะกลุ่มตัวมาปรับให้เสียค่าเช่า2 เท่า ถึงเวลาจ่ายไม่จ่ายค่าเช่านะครับ กฎหมายก็ให้ไปจับมาเลยจับมาปรับ เสียค่าเช่า2 เท่า ทำไม2 เท่าครับ ยกค่าเช่าแท้ๆให้เจ้าที่ดินไป สมมุติว่าค่าเช่า100 บาทเนี่ยปรับเป็น200 100ก็ให้เจ้าของที่ดินไป ส่วนที่เหลือรัฐบาลยึดไว้ครึ่งหนึ่งเป็นค่าธรรมเนียม ครึ่งหนึ่งนี่คือ50นี่นะครับ เรียกว่าเงินพินัยอีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าปรับสินไหมยกให้เจ้าที่ดิน ตกลงถ้าหากว่า คนยากคนจนอยู่แล้วไปเช่าที่ดินไม่มีเงินเสียค่าเช่าเนี่ย ถูกจับครับ จับเนี่ยปรับ2 เท่า หลวงคือกษัตริย์เอาไปครึ่งหนึ่งครับ คือ2 เท่าเนี่ย เป็นค่าเช่า100ปรับ200 100คืนให้เจ้าของที่ดิน อีก100เอามาแบ่งกันคนละครึ่งครับกษัตริย์คือหลวงได้ครึ่งหนึ่ง50แถมให้ เจ้าของที่ดิน50ตกลงคนที่ตายคือไอ้คนจนครับคนจนที่ไปเช่าเขาเนี่ยถูกปรับ2 เท่า เพราะฉะนั้นฐานะของชาวนาเช่าในสมัยศักดินาเป็นฐานะที่เสี่ยงต่อการหมดตัวล้มละลายขายตัวเป็นทาสอยู่ตลอดเวลา ก็มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวเป็นไพร่เดี๋ยวเป็นทาสแล้วครับ ก็ถูกเขาปรับไม่มีก็ต้องไปขายตัวเอาตัวเองไปขาย สมัยปัจจุบันคล้ายๆกันครับคุณจิตรภูมิศักดิ์เทียบว่าสมัยปัจจุบันนี้ทำ นาไม่ไหวเจ๊งเจ๊งก็เข้ามาขายแรงงานเป็นกรรมกรสมัยนู้น ก็วิ่งเข้าวิ่งออก ทีนี้มาดูดอกเบี้ยอันนั้นคือค่าเช่า ดอกเบี้ยนี่ก็มีการเอากันเต็มที่ครับ สมัยก่อนเนี่ยที่เขาบอกว่าชาวไร่ชาวนาเป็นหนี้เป็นสินปัจจุบันมันเป็นมานานแล้วครับ ตั้งแต่ประมาณ 70-80 ปีก่อนเท่าที่มีตัวเลขบันทึกมีผู้สำรวจ 2473 ถึง 74 ชาวนามีหนี้สินเฉลี่ยดังนี้ครับ70 กว่าปีก่อนนะครับ 75-76 ปีก่อนเนี่ย ภาคกลางมีหนี้สินครอบครัวละ190 บาท เยอะนะครับ190 บาทสมัย70 กว่าปีก่อน ตะวันออกเฉียงเหนืออีสานครอบมีหนี้ครอบครัวละ14 บาทภาคกลางมีหนี้มากกว่าเขา ภาคเหนือมีหนี้สินครอบครัวละ30 บาทภาคใต้หนี้สินครอบครัวละ10 บาท ภาคกลางเสียดอกเบี้ยอย่างต่ำ 4% อย่างสูง 120% ก็เสียภาษีเป็นหนี้แล้วเสียภาษีด้วยเสียดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สมัยรัชกาลที่5ปีแรกที่ขึ้นเสวยราชออกกฎหมายแสดงความปรารถนาช่วยลูกหนี้ฉบับหนึ่ง ลูกหนี้ทาสไม่มีเงินชำระดอกเบี้ยที่ค้าง ออกมาเขียนอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าลูกหนี้ทาสเป็นทาสแล้วเป็นหนี้ด้วยนะครับไม่มีเงินชำระดอกเบี้ยที่ค้าง ให้ในเงินเคี่ยนลูกหนี้แทนดอกเบี้ยในอัตรา3 ทีต่อ1 สลึง1 ตำลึง มีหนี้แล้วไม่ใช้หนี้นะครับ กฎหมายออกมาเนี่ย ให้เคี่ยน1 ตำลึงคือ4 บาท เคี่ยน3 ทีไม่ใช่เบาๆนะครับ แทนดอกเบี้ย มันก็แปลกศักดินาเนี่ยมันดูถูกประชาชนไม่มีเงินใช้มันจะให้เคี่ยนแทน ดอกเบี้ยและค่าเช่านาจะมีอัตราสูงหรือต่ำ มันก็เป็นการ ลักษณะเอาเปรียบของระบอบศักดินา โดยเฉพาะดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือสำคัญของเจ้าที่ดิน ที่อ้างเพื่อยึดทรัพย์ ทำไปทำมามีที่ดินอยู่นิดหน่อย กู้มาไม่กี่ตังครับต้นทบดอกดอกทบต้นลงท้ายยึดครับ ก็สมัยหลังๆก็มีหลังจากสมัยนั้น หลังจากสมัยศักดินาก็มีการขายฝากคิดดอกแพงครับ คิดไปคิดมาทบไปทบมาแล้วก็ยึดที่ดิน มีการออกกฎหมาย เอื้อประโยชน์ให้มีการยึดที่ดิน สืบสาวเอาลูกเต้า ฆ่าคน ช้างม้างัวควายเย่าเรือนเลือกสวนไร่นาที่ดิน ให้แก่เจ้าสินโดยควรแก่สินท่าน คือกฎหมายเกี่ยวกับการกู้หนี้ ดอกเบี้ยที่ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเอาคนลงเป็นทาส นำออกตีค่า ขายตัวเอาเงินใช้หนี้ กู้หนี้ท่านเมื่อเป็นไทย และจำเนียนคือนานนะครับ ถ้ากู้หนี้เขา เมื่อเป็นไทยคือพ้นจากความเป็นทาสเมื่อนานไปแล้ว และผู้กู้ยาก คือตกยากคือโจรเนี่ย เป็นทาสท่าน และให้เอาตัวผู้ถือหนี้นั้น เอามาตีค่าขายแจกแก่เจ้าหนี้ทั้งปวง คือ กู้ไปกู้มาจนไม่มีปัญญาจะจ่ายก็เอามาขายครับ เอาตัวผู้ที่เป็นหนี้เนี่ย มาตีค่า หมายถึงว่าเวลาจนอยู่แล้วไปกู้แล้วโดนดอกเบี้ยมากๆทำยังไงครับ จับเอามาขาย เอาไอ้คนที่เป็นหนี้นี่มาขายมาประเมินขายเป็นทาสครับ เอาเงินที่ได้มาใช้หนี้ บังคับให้ขายตัวเป็นทาสเพื่อมาใช้หนี้ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยศักดินาของไทย เรื่องภาษีอากร ภาษีอากรผลประโยชน์ ที่พวกศักดินาเก็บ ในยุคนั้นนะครับ โดยหลักใหญ่ๆมีอยู่4อย่าง เรียกว่าสวยหรือชาจังกอบอากร สวยเนี่ย สวยก็แบ่งเป็นหลายประเภท สวยคืออะไร สวยคือเงินหรือสิ่งของที่รัฐบาลศักดินาบังคับเก็บกินเปล่า สวยคือเงินกินเปล่าเขาแปะเจี๊ยะแล้วครับ อยู่ๆก็มาเก็บ เอาจากประชาชนและคนในบังคับของตน การเก็บสวยไม่ใช่เป็นการเก็บส่วนลดจากผลประโยชน์หรือรายได้ใดๆทั้งสิ้น เป็นการเก็บเอาดื้อๆ ใครที่อยู่บนแผ่นดินนี้ เรียกว่าแผ่นดินของฉันแล้วกันนะครับ ใครอยู่บนแผ่นดินของฉันอาศัยอากาศฉันหายใจ อาศัยน้ำในคลองของฉันดื่ม ก็ต้องเสียเงินหรือสิ่งของที่ฉันต้องการให้แก่ฉันเป็นสิ่งตอบแทน คือเงินค่าเช่าดินฟ้าอากาศหรือเช่าที่ดินเช่าน้ำเช่าลมจากกษัตริย์ พูดง่ายๆสมัยนี้คือแปะเจี๊ยหรือเก่าเจี๊ย สวยนี่คือเก็บเอาดื้อๆนะครับ ถือว่าแผ่นดินมันเป็นของพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นคุณมาอยู่บนแผ่นดินนี้ มาอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสัมภารคุณต้องจ่ายครับ ก็เหมือนพวกวินมอเตอร์ไซค์พวกมาเฟียที่มันคุมคิวรถ เหมือนเวลาเราไปจอดรถบางแห่งสนามหลวงที่ไหนๆมาไถคือเงินค่าไถ ไถเอาดื้อๆทั้งนั้นที่มันไม่ใช่เจ้าของนะ เลือกสวนไร่นานี่ประชาชนเป็นคนทำขึ้นมานะครับ เก็บเอาดื้อๆเรียกว่าสวย สวยนี่มีอยู่4อย่างนะครับ อันแรกเรียกว่าเครื่องราชบรรณาการ อันนี้ใหญ่หน่อยนึงคือว่า คือเงินกินเปล่าหรือแปะเจี๊ยะ ที่สิ่งของ ที่ไถเข้ามาน่ะ ที่พวกเจ้าประเทศราชหรือสามนตราช ไอ้พวกเจ้าเมืองหัวเมืองแหละครับต้องส่งมาถวายเป็นประจำปีละครั้ง ปีละครั้งบ้าง3 ปีครั้งบ้างกำหนดครับเรียกว่าเครื่องราชบรรณาการคือสวย สิ่งของที่จะส่งมาเป็นส่วยบรรณาการมักเป็นสิ่งของที่พื้นเมืองหายากในราชสำนักของศักดินา ถ้าประเทศยวนนะครับเวียดนามเนี่ย เมื่อก่อนยวนก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเมือง ประเทศสลาของไทย ก็จะส่งผ้าแพรทางยวนนี่ก็สวยครับถ้าเป็นลาว นี่ก็จะมีพวกของป่าหายาก พวกของป่าทั้งหลายแหล่ แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับเครื่องราชบรรณาการก็จะมีต้นไม้เงินต้นไม้ทองอย่างละต้น ส่งควบเข้ามาสำหรับบูชาพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ในกรุง การกะเกณฑ์ส่วยบรรณาการนี้ เป็นการเอาเปรียบขูดรีดกันระหว่างชนชั้นศักดินาต่อศักดินาด้วยกัน ก็ธรรมดาครับ เอาจากเจ้าเมืองเจ้าเมืองไปเอาใครเจ้าเมืองก็ไปเอาจากลูกเมือง ศักดินาเอาจากศักดินาเรียกว่าเครื่องราชบรรณาการ ก็อยู่บนพื้นฐานของการไปเอามาจากประชาชนอีกทีแล้วครับเอามาจากไหนศักดินามันไม่ทำงาน มันก็ไปรีดเอาจากชาวบ้านจากประชาชนในเมืองของเขา อันที่สองของคำว่าส่วยคือไอ้เรียกกินเปล่าเนี่ยเก็บกินเฉยๆเปล่าๆปี้ๆเนี่ยหาว่า คุณมาอาศัยแผ่นดินฉันอยู่อาศัยน้ำอากาศหายใจนี่นะครับ อันที่สองเรียกว่าพัทยา พัทยานี่สะกดมันพัทยาแล้วครับแต่มีทอธงอยู่ตรงกลาง ทอแม่นอากาศทอทหารแล้วก็ทอธงยอยักษ์สระอา พัทยาคือการริบเอาสมบัติทรัพย์สินของเอกชนเข้าเป็นของกษัตริย์ พัทยานี่ชื่อเพราะครับแต่ที่จริงคือการยึดเอามา ริบเอามาครับเรียกว่าพัทยา ในสมัยพระนารายณ์ลาลูแบ ได้เล่าเอาไว้ว่าริบเอาส่วนแบ่งจากทรัพย์สินมรดกผู้ตาย ซึ่งรัฐบาลศักดินาเห็นว่ามีอยู่เกินศักดิ์ของทายาทเอามีอย่างนี้ด้วยนะครับ พ่อแม่ทำมาแทบเยอะแยะยกให้ลูกศักดินามันเห็นว่าเยอะไปครับมันริบเฉยเลยนะครับ รัฐบาลศักดินาเห็นว่ามีอยู่เกินศักดิ์ของทายาทแปลกไหมล่ะครับ พอมารุ่นลูกศักดิ์มันลดลงครับ มันยึดเฉยเลย เมื่อก่อนพ่อมีอยู่10,000 ไร่พอมาถึงลูกเอาลูกมันระดับต่ำกว่ามีแค่ 5,000 ไอ้ 5,000 ยึดมาเลย ทรัพย์สินของพวกนี้เรียกว่าพัทยา พัทยานะครับ ไม่ใช่เพราะนะครับพัทยามีทอธงตรงกลางเนี่ย แปลว่าการฆ่าการประหาร ทรัพย์สินพัทยาไม่ได้หมายถึงทรัพย์สินมรดกที่มีมากเกินไป เกินศักดิ์ผู้รับเท่านั้นนะครับ ยังหมายถึงทรัพย์สินทั้งปวงที่รัฐบาลศักดินาริบเอามาจากผู้ที่ต้องโทษประหารชีวิต กฎหมายเก่าๆสมัยอยุธยารัตนโกสินทร์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ขึ้นไป ก่อนรัชกาลที่5นะครับจะมีโทษดังนี้นะครับกฎหมายอาญาเขาเนี่ย ฟันคอนี่คงจะรู้ก็คือตัดคอตัดหัว ฟันคอลิบเรือนลิบราชบาท ทุกมาตราเลยครับเวลาใครทำผิดเนี่ยประหารลิบเรือนลิบราชบาท พวกที่ถูกฟันคอลิบเรือน คือผู้ที่ต้องพัทยา คือไม่ใช่ฆ่าอย่างเดียวนะริบทรัพย์สมบัติด้วยเขาเรียกว่าพัทยา เมื่อตัวเองคอหลุดจากบ่าแล้วบ้านช่องเลิกสวนไร่นาก็ต้องถูกริบเข้าเป็นของพัทยาโอนเข้าเป็นของหลวงทั้งสิ้น ถ้าหากริบราชบาทก็หมายถึงริบหมดทั้งลูกทั้งเมียครับราชบาทนี่คือมันยึดลูกยึดเมียด้วยนะครับ ศักดินาสมัยก่อนใจบุญมันเอาหมดเลย บ่าวไพร่คนใช้ขี้ข้าเอาหมด บ่าวไพร่ผู้คนเอาเข้าบัญชีเป็นคนของกษัตริย์ทั้งสิ้น เวลา เขาเรียกว่าฟันคอริบเรือนริบราชบาท เอาหมดครับ ยึดหมดเลยทั้งลูกทั้งเมียเอาหมด ทรัพย์สินคนใช้ทั้งหมดขึ้นบัญชีเป็นของกษัตริย์ ลักษณะนี้เป็นลักษณะของโจรปล้นทรัพย์โดยตรง แต่ถ้าว่าเป็นโจรปล้นทรัพย์ที่ใช้กฎหมายของตนเองเป็นเครื่องมือรักษาความเที่ยงธรรมเท่านั้น มันก็เหมือนคมช.ออกกฎหมายสมัยศักดินาก็ใช้วิธีเนี้ย ประหารเขาเสร็จไม่พอครับริบเรือนริบราชบาทเอาหมด ใช้กฎหมายอ้างกฎหมาย โทษฟันคอริบเรือนหรือริบราชบาทจึงเป็นโทษที่นิยมใช้กันอยู่ทั่วไป เฉพาะในกฎหมายอาญาหลวงดูแล้ว เหมือนเกือบจะทุกมาตราและในบางมาตราก็วางโทษ เอาไว้หน้าขำ ก็มีโทษแปลกๆครับมาตราหนึ่ง ผู้ใดใจโลภนักมักทำใจใหญ่ใฝ่สูงให้เกินศักดิ์กระทำการเป็นล้นพ้นล้ำเหลือบรรดาศักดิ์อันท่านให้แก่ตน และมิจำพระราชนิยมพระเจ้าอยู่หัว คือใครทำเกินหน้าเกินตาพระเจ้าอยู่หัวนี่นะครับ ไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวชอบอะไรไม่ชอบอะไร และถ้อยคำมิควรเจรจามาใช้ในระหว่างราชาศัพท์ ใช้ราชาศัพท์ผิดนะครับพูดผิดพูดถูกเนี่ย และสิ่งของมิควรประดับเอามา ทำเป็นเครื่องประดับตน เอาแหวนเอาเพชรเอามงกุฎมาใส่นี่นะครับตีตนเสมอเจ้าเนี่ย ท่านว่าผู้นั้นทนงองอาจ ใครทำตัวเด่นดีทำตัวสวยทำอะไรมานะครับสวยกว่าเจ้าเด่นกว่าเจ้าเนี่ยแต่งตัวดีกว่าเจ้า นุ่งผ้าไหมอะไรสวยมาเลยรวยมาจากไหนไม่รู้ มีความผิดนะครับ เขาเรียกว่าตีเสมอเจ้า ท่านว่าผู้นั้นทนงองอาจ ท่านให้ลงโทษ8 สถาน มันมีกฎหมายแปลกๆใครดีเด่นเกินศักดินาไม่ได้ศักดินามันใจแคบ ทักษิณก็คงโดนแบบนี้เหมือนกันแหละครับ ไม่รู้ไอ้นิสัยศักดินาแบบเนี้ยตกมาถึงรุ่นหลังหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่า ท่านว่าผู้นั้นทนงองอาจท่านให้ลงโทษ8สถาน สถานหนึ่งให้ฟันคอลิบเลือน1สถาน ประหารชีวิตนะครับ ทำดีทำเด่นหล่อเกินไปแต่งตัวดีเกินไปมีเครื่องประดับดีกว่าศักดินาเนี่ย สถานที่หนึ่ง ให้ ฟันคอลิบเลือน1สถาน ให้ สถานหนึ่งให้ฟันคอลิบเลือน1สถานหนึ่งให้เอามะพร้าวห้าวยัดปาก มันทารุณนะครับเอามะพร้าวห้าวยัดปาก สถานหนึ่งให้ลิบราชบาทแล้วเอาตัวลงช้าง เอาตัวลงหญ้าช้าง คือหมายถึงว่าให้ไปเก็บหญ้าช้างแหละครับเพราะว่าหญ้าช้างมันคมมันบาด สถานหนึ่งให้ไหม ปรับคือให้ปรับจตุลคูณและเอาตัวออกจากราชการ ปรับ4เท่า สถานหนึ่งให้ไหมทวีคูณปรับ2เท่าสถานหนึ่งให้ทวน ด้วยลวดหนัง ทวนด้วยลวดหนังนี่คือเคี่ยนด้วยลวดหนังนะครับ50ที25ทีใส่ตรุไว้ ขังคุกเอาไว้ สถานหนึ่งให้จำไว้แล้วถอดเสียเป็นไพร่สถานหนึ่งให้ภาคทันไว้1รวม8อาญาหลวงพ.ศ. 1895 รัชกาลที่1ชำระมาตรา1สมัยโบราณก็กฎหมายเขาอย่างนี้ ใครทำดีทำเด่นเกินศักดินานี่เสร็จเลยนะครับ นอกจากที่กล่าวมาแล้วการยกทัพไปตีปล้นสะดมแย่งชิงเอาทรัพย์สมบัติทรัพย์สินของศัตรูมาก็ดีการกวาดต้อนเอาผู้คนทรัพย์สมบัติประชาชนมาก็ดีเหล่านี้อยู่ในเกณฑ์พัทยา คือของได้เปล่าจากการฆ่าฟันประหารชีวิต ศักดินานี่ไม่ได้ฆ่าอย่างเดียวมันริบหมดเลยลูกเมียทรัพย์สมบัติบ้านเรือนเรียกว่าพัทยา แล้วบางทีไม่ได้ผิดอะไรครับแต่งตัวสวยนุ่งผ้าไหมแพรพันแต่งตัวสวยกว่ากษัตริย์ดีกว่าพระราชินีเนี่ยเสร็จครับ มันริบหมดเลยนะมันเอาไปประหารนะ ดูความใจแคบ ทีนี้อย่างที่เราเคยได้ยินนะครับ ได้ยินเรื่องขุนช้างขุนแผนคงจะ ฟังคงจะเคยได้ยินแว่วๆมา ตัวอย่างของผู้ต้องพัทยาคือโทษฟันคอลิบเลือนและลูกเมีย ลูกเมียฆ่าคนฆ่าคือขี้ข้านะครับลิบลูกเมียลิบขี้ข้าเนี่ย ก็คือขุนไกลพลพ่าย พ่อของขุนแผนในวรรณคดีอิงเรื่องจริงของเรา ขุนช้างขุนแผนนี่บางส่วนเป็นเรื่องจริงนะครับเขียนโมโมไม่ได้บางเรื่องเรื่องจริง ครั้งนั้นขุนไกลพลพ่ายต้องออกเป็นแม่กองต้อนควายเข้าโขลงหลวง ขุนไกลนี่เป็นคนไปต้อนควายเข้าโขลงนะครับโขลงของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินเลี้ยงควายขุนไกลมีหน้าที่ดูแลควาย ควายตื่นไล่ขวิดผู้คนขุนไกลเห็นว่าชีวิตคนสำคัญกว่าควาย จึงเข้าสกัดใช้หอกแทงควายตายลงหลายตัว ควายเลยตื่นหนีเตลิดเข้าป่าไปสิ้น ข้างสมเด็จพระพันวษาพระเจ้าแผ่นดินทรงกลิ้วโกรธมากเสียดายควายมากกว่าคน เลยพานพาโลสั่งพวกข้าหลวง อันนี้เป็นเสภาขุนช้างขุนแผนนะครับ พระเจ้าแผ่นดินโมโหพ่อไอ้ขุนแผนเนี่ย ตอนนั้นขุนแผนยังเด็กอยู่ชื่อขุนไกล ออกไปต้อนควายควายไล่ขวิดคนก็เลยเอาหอกแทงควายครับ ไม่แทงควายควายมันก็ขวิดคนตายนะครับควายมันก็เตลิดเปิดเปิงหนีไปพระเจ้าแผ่นดินเจ้าของข้อควายโมโหครับ สั่งพวกข้าหลวง เหวยเหวยเร่งเร็วเพชฌฆาต ฟันหัวให้ขาดไม่เลี้ยงได้ เสียบสายขาอย่างขึ้นทางไว้ ริบสมบัติข้าไทยอย่าได้ช้า อย่างนี้ครับพระเจ้าแผ่นดินสั่งตัดหัวขุนไกลนะครับเสียดายควาย ตัดหัวขุนไกล เมื่อโดนเข้าไม้นี้ขุนไกลก็คอหลุดจากบ่าลูกเมียเดือดร้อนกระจองงองแงนางทองประสีเมียขุนไกลนั้นนอกจากจะเสียผัวรักแล้ว ยังต้องถูกเขาลิบ เอาฉิบหายอีกทอดหนึ่ง ไม่เหลือเลยครับมันยึดหมด อันนี้ครับคือความเมตตาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน เรื่องขุนช้างขุนแผนนี่มันมีที่มามันมีเข้าโครงเรื่องจริงนะครับว่า เขาประหารอย่างนั้นจริงๆไปเลี้ยงควาย เสียดายควายตัดหัวแล้วก็ยึดลูกยึดเมีย วิบัติชิบหายไม่ใช่ตัวตายอย่างเดียวนะครับลูกเมียเสร็จหมด ขุนแผนก็เลยกลายเป็นคนกระจอกครับ เมื่อก่อนพ่อเป็นขุนไกลพลพ่าย ตายถูกตัดหัวเพราะควาย เพราะกษัตริย์เห็นควายดีกว่าคน แล้วก็เปลี่ยนฐานะจากคนที่พอจะอยู่พอกินกลายเป็นคนยากคนจนตกอับครับ สู้ขุนช้างไม่ได้ อันนี้ก็จะพยายามรักษาเวลาครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับ ต้องยุติลงเพียงเท่านี้เพราะมันบ่าย 2แล้วนะครับ วันนี้ต้อง ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะ